สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Pit Start แล้ววันนี้เราอยู่ในงาน Motor Show กับบูธ Honda นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาในวันที่เป็นวันของสื่อนะ คือมาวันที่มันเป็นวันแบบมวลชนแล้วกันนะครับ ที่ใครๆก็สามารถมาได้ อยากจะรู้ว่า ADV เนี่ยที่เขาเปิดตัวไปตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ผมจะเข้าไปถ่ายเนี่ยยังไม่ได้เลยนะเพื่อนๆดูคนเยอะมากๆ เรียกได้ว่ากระแสของ ADV 350เนี่ยคือโหดโหดมากๆนะครับ แล้วก็เข้ามาจองกันเยอะมากๆนะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าช่วงนี้ ADV จะทำกระแสได้ดีขนาดนี้นะครับ แต่ยังไงเนี่ยวันนี้เราต้องมารีวิวให้ได้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไง ดูดิเพื่อนๆคือคนโคตรเยอะเลย ผมแบบไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะมีความยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าผมสามารถทำได้นะครับอ่ะเรามาดูรวมๆแล้วกัน หลังจากที่เรามาเห็น ADV คันนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าสวยมากนะครับ สวยมากๆ ดูไฟหน้าดิที่มี LED แบบเป็น Daylight Daytime Running Light นะโช้คหน้านะครับ มาเป็นแบบ Upside Down นะครับ แล้วก็เบรกให้มาเป็น Nissin นะครับ พร้อมกับระบบ ABS โหผมชอบตั้งแต่โช้คเป็นสีทองมาแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เก็บของด้านหน้าเนี่ยตรงนี้นะครับจะมีที่ชาร์จ USB Type C อยู่นะครับ ก็สมมติถ้าเพื่อนๆเดินทางไกลเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกลัวเลยนะ เสียบ Type C เพราะมันแรงนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จขับยาวๆกันไม่ได้เลยนะครับ คืออันนี้จะเป็นตัว Standard นะครับ ตัว Standard เนี่ยจะไม่มี Road Sync นะครับ มันจะมีความเหลี่ยมสัน มีความคมแบบรูปทรงที่มันโค้งมนแล้วก็เหลี่ยมๆเนี่ยเยอะมากนะครับ ชิวหน้าเนี่ยปรับได้ 4 ระดับนะครับ นี่นะต้องดึงอย่างนี้ แล้วก็ปรับลง <laughs> ขึ้นลงได้4ระดับถังน้ำมันยังแบบไอ้ที่เปิดถังน้ำมันอ่ะอย่างสวยอ่ะ นะครับ ดูดิ อย่างเฟี้ยว เปิดออกมาอย่างนี้นะ กดตรงนี้หมดนะครับทุกกุญแจทั้งหมดจะเป็น keyless หมดเลยนะครับเบรก ABS ของเขาเนี่ยทั้งหน้าหลังเนี่ยจะได้มาเป็น Dual Channel นะครับ ก็คือจะทำงานแยกระบบกัน อย่างเช่นแบบสมมติข้างหน้าหยุด ข้างหลังก็อาจจะไม่หยุดอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะมีความอัจฉริยะมากตรงนี้ทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ และโช้คหลังเนี่ยได้มาเป็นโช้ค Showa เลยนะครับ ท่อเนี่ยผมว่าท่อเดิมก็เอาเรื่องอยู่นะ ผมว่าก็สวยพอประมาณ แต่สำหรับเพื่อนๆสายซิ่งเนี่ยก็คงจะไม่หยุดอยู่ที่ท่อเดิมแน่นอน ข้างหลังเนี่ยตรงนี้สามารถถอดออกมานะครับ แล้วก็ใส่ปี๊บใส่ rack นะครับ เป็น 3 กล่องก็ได้ ผมว่าตามแบบรุ่นพี่ที่มันเป็น XADV เนี่ยผมว่าก็สวยมากๆเลยนะครับ และยางนะครับมาเป็นแบบ semi off road นะครับ ก็คือสามารถขับได้ทั้งทางฝุ่นและทางดินนะครับสามารถขับได้ทั้งทางฝุ่นและทางดำนะครับ โอ้โหเฟี้ยวไปเลยใช่ไหม หน้าจอนะครับเป็น Full LCD นะครับ Multi Function นะครับ มาเต็มแบบมีหลายฟังก์ชันอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห อยากจะเห็นตอนขับว่าจะสวยขนาดไหนครับโอ้โหคันนี้น้ำมันเต็มถังเลยเนี่ย แปลว่าช่วงนี้นะครับรวยนะฮะใครเติมน้ำมันเต็มถังช่วงนี้รวยนะครับ แล้วก็ตรงแฮนด์นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีตัวที่เป็นเหมือนการ์ดมือการ์ดที่ไว้กันหินเนี่ยสามารถ safety เพื่อนๆได้ดีเลยนะครับ ขออนุญาตไปคร่อมดู อันนี้คือตัวแต่งนะครับที่จะเป็นตัวเป็น touring นะครับ จะมีทั้ง 2 ตัวนะครับ สีดำและสีแดง feeling ดีมากอ่ะมันกระชับทุกอย่างดีมากๆเลยอ่ะแล้วถ้าเป็นคนซ้อนล่ะ อันนี้ลองเป็นคนซ้อนดูบ้างเฮ้ย โอ้นั่งสบายเลยอ่ะพ่อบ้านคนไหนนะครับ ขอเมียซื้อนะครับ ผมบอกเลยคันนี้อนุมัติง่ายแน่นอน <laughs> เพราะว่าข้างหลังนั่งสบายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็ขับสบายด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเป็นตัวแต่งเนี่ยเขาจะได้ชุดแต่งมาเยอะมากๆนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 197,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวจะได้ทั้งหมดในชุดแต่งทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะ
อยู่ที่ 199,500 บาท
สิ่งที่เขาจะได้มาเนี่ยเขาจะมีท่อชุดแต่งแกเกือบคล้ายๆกัน แต่จะไม่ใช่ทัวร์ตัวลิงนะ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบสายแบบใส่ซิ่งอ่ะ เห็นป่ะแล้วก็จะมีท่อโยชิมูระนะครับมาข้างหลังเลย คันนี้เสียงลั่นๆมาแน่นอนนะครับ และยังมาพร้อมกับระบบ Road Sync นะครับ จะทำให้เพื่อนๆสามารถ connect โทรศัพท์เข้ากับรถได้เลย แล้วสามารถกดจุ๊บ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 ในจอยสติ๊กของรถเนี่ยควบคุมโทรศัพท์เราได้ มันจะเพิ่มความปลอดภัยให้เราสำหรับตอนที่เราเดินทางครับไม่ต้องมาก้มมากดโทรศัพท์ใช่ไหมเราก็สามารถกดที่มือได้เลยนะฮะทำให้สะดวกสบายแล้วก็เดินทางได้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับและอีกอันหนึ่งที่เฟี้ยวพอกันนะครับในงานนี้ที่จะไปพูดถึงไม่ได้เลยนะครับนอกจาก ADV 350 แล้วคือนี่เลย Honda Click นะครับ160 นะครับที่เขาเปิดตัวมาเมื่อวานเองนะก่อนที่ผมมางานนะครับเป็นไง แล้วราคาเนี่ยไม่แรงเลยนะสำหรับ Honda Click ตัวนี้นะครับ ถ้ามี ABS เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 69,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ และตัวที่ไม่มี ABS เป็นตัว Standard เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 63,500 บาท หายไป 7,000ไหมเฮ้ยหายไปประมาณ 6,000 แต่ว่า เอางี้ดีกว่าเป็นผมผมเอา ABS นะครับ เพราะว่าจะช่วยเพื่อนๆได้เยอะเลยนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะครับ ขับแล้วก็บิดขับแล้วก็บิดออกไปได้เลยนะครับนี่สีสวยมากๆนะครับ Honda Click เฮ้ยผมว่ารุ่นนี้ได้นะ เอาใจแบบใส่ biker ที่เป็นแบบ Delivery เลยนี่น่าจะได้เลย คือผมยอมรับจริงๆนะครับว่ากระแส ADV 350 ตอนนี้ คือโหดมากๆเลยนะครับหาจังหวะไปถ่ายเนี่ยผมว่านะถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยโหบูธ Honda นี่มีคือถล่มทลายแน่นอนนะครับบูธแตกแน่นอนนะครับเพราะว่านี่ขนาดวันแรกนะครับที่เป็นวันธรรมดาเนี่ยคนยังมาจับจองกันเยอะขนาดนี้เลยนะแล้วลองคิดดูถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยแบบคนที่ว่างกันเยอะๆเนี่ยจะมากันขนาดไหน ผมบอกเลยนะ ขายดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังไงนะครับงานมีถึงวันที่ 3 เมษายนนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้ามารับชม เดี๋ยวมันจะมีทดลองขับขี่อีกนะครับจากวันที่ 26 27 นะ ที่จะเพื่อนๆสามารถจะมาทดลองขี่ ADV ได้เลยเนี่ยก็อย่าลืมใครจะลองเนี่ยก็เตรียมหมวกกันน็อกกันมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับในช่อง Pit Start ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอน ผมจะเอา ADV ออกมาให้ได้สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ